โอเคครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่หนึ่งรีวิวไว้เฮ้ยนะครับ vlog เช่นเคย ตอนนี้ประมาณ6โมงเกือบ7โมงนะครับผมที่เดิม My Love ที่เขาค้อนะครับนี่อันนี้คือหมอกลงนะเพื่อนๆ นี่คือหมอกลงนะครับ หมอกลงค่อนข้างจัดเลยมองไม่เห็นด้านบน นะครับคลิปแรกที่ผมเคยอัพอ่ะมันจะอยู่ตรงนู้น ข้างบนนะที่มองลงมาแล้วจะเห็นเป็นวิว ภูเขากว้างๆแต่ว่ามองไม่เห็นละ เพราะว่าหมอกเต็มไปหมดเลยรอบๆตัวเนี่ย หมอกเต็มไปหมดนะครับผม เก็บบรรยากาศมาฝากกันที่เดิม ไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับ นี่ ตอนนี้ก็จะมองไม่ค่อยเห็นอะไรเลย นี่แบบนี้ นี่ไอ้ตรงที่ผมขึ้นไปอ่ะตรงที่ผมขึ้นไปถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันข้างบนนั้น ที่ว่า ขึ้นไปที่สูง นี่ บรรยากาศรอบๆนะครับผม เห็นไหม ตรงที่ผมพักตรงนี้ อันนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆไง นี่ My Love ใครสนใจก็มาเที่ยวกันถ้าอยากชมหมอกสไตล์แบบนี้นะครับ แต่ตอนที่ผมอยู่วันนี้วันที่8ตุลานะครับผม ไม่มีลมลมนิ่งมาก แต่มีหมอกนะครับ เขาเรียกว่าจับเป็นมุมไม่ได้นะครับไม่สามารถจะจับเป็นมุมแล้วให้เห็นว่าแบบเราอยู่ระยะไกลแล้วมองเห็นหมอกแต่อันนี้คือจมหมอกกันหมดเลยนะครับ จมหมอกหมดก็คือมองไม่เห็นอะไรสักอย่างนะครับผม ไกลๆก็คือขาวไปหมดเลย นะครับเทพนิยาย <laughs> นี่แหละ เสียงไก่ขันเลยทีเดียวเอกอีเอกเอกนะผม นี่คือบรรยากาศโดยรอบเดี๋ยวผมพาเดินต่อ นี่ก็เป็นแบบ เขาน่าจะทำเพิ่มเติมนะครับประมาณสิ้นปีก็น่าจะได้ใช้แถวนี้ นี่ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวอัพให้ดูเรื่อยๆนะครับผมแค่นี้ก่อนสำหรับบรรยากาศประมาณ7 โมงเช้า นะครับ บรรยากาศโอเค ชื้นเย็นแต่ลมไม่มีเดินนะครับถือว่าใช้ได้ ขอบคุณครับผม